สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบล ประจำวันที่ 7 กันยายน 2556 กับดิฉันพลอยชนกปักศรีสุวรรณค่ะ และวันนี้นะคะจะเป็นการสรุปข่าวในรอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกุดข้าวปุ้นอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตรวจยึดไม้พยุงได้ 300 ท่อนต่อเหลี่ยมนะคะ พร้อมรถ 10 ล้อ 1 คัน ผู้ต้องหา 5 คนค่ะ เตรียมขนส่งให้นายทุนที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 1 กันยายน 2556 พันตำรวจโทภูวดลชัยสัน สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกุดข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี รับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มชายประมาณ 5 คนกำลังขนไม้พยุงขึ้นรถ 10 ล้อ ที่บริเวณป่าช้าบ้านน้ำเกี้ยง ตำบลข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายสืบไปตรวจสอบ พบกลุ่มชายดังกล่าวกำลังขนไม้พยุงขึ้นรถ 10 ล้อ หมายเลขทะเบียน 81-0513 จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อตรวจค้น และจับกุมผู้ต้องหาได้ 5 คนคือ นางนิตยาชัยโยธา อายุ 35 ปี อยู่บ้านเลขที่ 94 หมู่ 10 ตำบลหนองมะแซว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายเกียงศักดิ์วิลามาศ อายุ 27 ปี อยู่บ้านเลขที่ 54 หมู่ที่ 29 ตำบลคำโพน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ นายยุทธนามสมมุติ อายุ 17 ปี นายบุญส่งวงภูธร อายุ 44 ปี อยู่บ้านเลขที่ 96/1 หมู่ที่ 13 ตำบลบัวงาม อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานี และนายวันนาจันพวง อายุ 30 ปี อยู่บ้านเลขที่ 96/1 หมู่ที่ 13 ตำบลบัวงาม อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานี คนขับรถ 10 ล้อ พร้อมไม้พยุงยาว 2 เมตร จำนวน 300 ท่อน มูลค่า 3 ล้านบาท จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 5 คนให้การปฏิเสธ อ้างว่าเป็นเพียงผู้รับว่าจ้างจากนายทุนที่อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานี ให้มาขนไม้ที่อำเภอกุดข้าวปุ้น ให้ไปส่งที่จังหวัดมุกดาหาร โดยนายทุนบอกว่าได้เคลียร์เส้นทางกับเจ้าหน้าที่หมดแล้ว ไม่มีปัญหาแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมจนได้ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งร้อยตำรวจโทรัตนชัยสิงห์ทอง พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วเรามาดูกันที่การแถลงข่าวเปิดตัวโครงการเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรด้านอินทรีย์ค่ะ ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับสหภาพยุโรปและมูลนิธิประชาสังคมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อความมั่นคงทางอาหารการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เหมาะสมกับเกษตรกรรายย่อยค่ะ
ที่ห้องประชุมพิบูลมังสาหาร อาคารวิจัยเครือข่ายและถ่ายทอดเทคโนโลยี สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายสิทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี คุณอรุณสิริโพทอง ผู้ประสานงานโครงการสหภาพยุโรป นายแพทย์สุรพรลอยหา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี และดร.อินทิราซาฮี รองอธิบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมกันแถลงข่าว และนายสุชัยเจริญมุขยนันท์เป็นผู้ดำเนินรายการภายใต้หัวข้อ การเสริมสร้างศักยภาพเกษตรด้านเกษตรอินทรีย์ เพื่อความมั่นคงทางอาหารและปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนนโยบายส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และลดความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ตลอดจนการตระหนักของบุคคล องค์กรและหน่วยงานหลากหลายที่เกี่ยวข้อง และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารไปสู่สาธารณชนต่อไป สำหรับโครงการดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปเป็นระยะเวลา 48 เดือน โดยเริ่มดำเนินโครงการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2556 ในเขตพื้นที่กลุ่มเป้าหมาย 11 ตำบล 11 อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้แก่กลุ่มเกษตรตำบลขามเปี้ย อำเภอตะการพืชผล ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม ตำบลโนนกลาง อำเภอสำโรง ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอสว่างวีระวงศ์ ตำบลม่วงใหญ่ อำเภอโพไซ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง และกลุ่มเกษตรกรบ้านคูเมือง ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ โดยเป้าหมายให้เกษตรกรที่ทำการเกษตรจากสารเคมี เปลี่ยนเป็นทำการเกษตรจากอินทรีย์จำนวน 200 ครัวเรือนให้ได้ภายในปี 2560 นี้ เนื่องจากปัจจุบันเกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม การทำเกษตรอินทรีย์ตามโครงการดังกล่าว จะเป็นรูปแบบนำความรู้จากภูมิปัญญาในท้องถิ่นแบบดั้งเดิม มาปรับใช้ควบคู่กับการวิจัย ซึ่งคาดว่าผลผลิตทางการเกษตรอินทรีย์จะได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีค่ะจัดพิธีเทิดเกียรติฉลองโล่พระราชทานนะคะในโอกาสได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษา 3 ครั้งค่ะภายใน 10 ปี ปีการศึกษาที่ 2546 2556 2551 และ 2555 ค่ะ
เมื่อเวลา 8:45 น.วันที่ 3 กันยายน 2556 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จัดพิธีเทิดเกียรติและฉลองโล่พระราชทาน ในโอกาสได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษา 3 ครั้งภายใน 10 ปี คือปีการศึกษา 2546 ปีการศึกษา 2551 ปีการศึกษา 2555 และรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา 2555 โดยมีนายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ นักเรียนร่วมงานจำนวนกว่า 1,000 ราย โดยโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอนมาแล้ว 56 ปี โดยภราดาคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นภาษาอังกฤษมี 2 หลักสูตรคือ หลักสูตร EBP และหลักสูตร IEP เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ผู้เรียนเป็นผู้มีระเบียบวินัย เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ระเบียบวินัย ภาษาอังกฤษและจิตสาธารณะ ผู้เรียนยึดมั่นในศาสนา มีความรับผิดชอบต่อสังคม พัฒนาตนครบทุกมิติ และมีวิริยะอุตสาหะ
โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีเนี่ยได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานนะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทุกรางวัลแล้วก็ทุกระดับชั้นนะคะตั้งแต่ก่อนประถมแล้วก็ประถม มัธยมได้ทุกระดับชั้นแต่ว่าที่วันนี้ที่เราฉลองเป็นโรงเรียนพระราชทานเนี่ยเนื่องจากว่าเราได้3รางวัลติดต่อกันนะคะก็คือ1รางวัลที่ชิงโรงเรียนพระราชทานเนี่ย1รางวัลแรกเนี่ยก็จะมีอายุอยู่ได้3ปีค่ะแล้วก็ครั้งที่2ก็โรงเรียนอัสสัมชัญก็ส่งชิงอีกนะคะก็ได้เป็นรางวัลที่2ก็อยู่ได้อีก3ปีค่ะแล้วก็ เนื่องจากรักษาคุณภาพได้เป็นอย่างดียิ่งเราก็ส่งชิงอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3ก็จะเป็น9ปีภายในระยะเวลา9ปีถึง10ปีเนี่ยค่ะโรงเรียนอัสสัมชัญก็รักษาคุณภาพไว้ได้อย่างยาวนานนะคะซึ่งเป็นรางวัลที่ โรงเรียนอัสสัมชัญแล้วก็คณะบริหารแล้วก็คณะคุณครูทุกคนเนี่ย เป็นรางวัล อันทรงคุณค่าทรงเกียรตินะคะแล้วซึ่งเป็นรางวัลที่เราทุกคนภาคภูมิใจมากค่ะแล้วก็จะรักษาคุณภาพโรงเรียนไว้อย่างดีที่สุดค่ะแล้วก็จะดูแลโรงเรียนดูแลรางวัลรักษาคุณภาพไว้อย่างดีที่สุดนะคะค่ะ ก็โรงเรียนอัสสัมชัญขออนุญาตประชาสัมพันธ์นี้นะคะเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้หวังผลกำไรนะคะมุ่งที่จะพัฒนาการศึกษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ รางวัลแต่ละรางวัลเนี่ยได้มาด้วย ความตั้งใจนะคะจากของเพราะว่าจะพิจารณาจาก คุณภาพ 7 อย่างโรงเรียน นักเรียนกับครูเนี่ย balance กันไหมนะคะอยู่ในวงที่เขากำหนดหรือเปล่านะคะแล้วเรื่องของความสะอาดเรื่องของการศึกษาเรื่องของภาษาต้องมุ่งพัฒนาเรื่องของชุมชนนะคะต้องมุ่งพัฒนาในทุกๆด้านนะคะไปพร้อมๆกันให้ได้มาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วเราไปดูกันที่การขึ้นราคาก๊าซหุงต้มของรัฐบาลนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราได้เข้าไปสำรวจร้านก๋วยจั๊บภายในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ การขึ้นราคาก๊าซหุงต้มในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อแม่ค้าและลูกค้าอย่างไรเราไปติดตามรายงานเรื่องนี้กันเลยค่ะ
นางอรวรรณจันทองแม่ค้าขายก๋วยจั๊บในย่านชุมชนตลาดดอนกลางอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าตามที่กระทรวงพลังงานอนุมัติให้ผู้ผลิตแก๊สในประเทศไทยปรับขึ้นราคาแก๊สหุงต้มนั้นจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการร้านอาหารอีกครั้งหลังได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าแรง300 บาททำให้สินค้าทุกชนิดปรับขึ้นราคารวมทั้งเนื้อหมูไก่และผักก็ปรับตามด้วยยิ่งจะทำให้แม่ค้าจำเป็นต้องขึ้นราคาอาหารทำให้ลูกค้าลดลงต่อเนื่องเมื่อขึ้นราคาแก๊สก็จำเป็นต้องปรับราคาก๋วยจั๊บขึ้นด้วยส่งผลลูกค้าลดลงส่งผลกระทบต่อรายได้ที่ย่ำแย่อยู่แล้วจึงไม่เห็นด้วยที่จะให้ราคาแก๊สขนาดนี้ จึงไม่เห็นด้วยที่จะให้ขึ้นราคาแก๊สขนาดนี้ปกติขายเฉลี่ยชามละ 30-35 บาทตามปริมาณของลูกค้าที่สั่งและส่วนประกอบต่อไปคงปรับตามสถานการณ์ชามละ 40-50 บาทเพื่อให้อยู่รอดเลี้ยงครอบครัวและมีอาชีพต่อไปแต่ที่สำคัญอาจจะไม่ปรับราคาขึ้นแต่คงใช้วิธีลดปริมาณให้ลูกค้าแทนแต่ในขณะนี้ประชาชนทั่วไปต้องแบกรับภาระสินค้าราคาแพงถ้าหากมีการปรับราคาขึ้นอาจจะส่งผลกระทบต่อลูกค้าและทำให้การขายซบเซาหรือไม่ได้ขายไปเลย
เราไปดูกันที่การระดมกวาดล้างขบวนการลักลอบขนไม้พยุงนะคะ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้นำกำลังออกตรวจกระบวนการลักลอบขนไม้พยุงนะคะ พบรถต้องสงสัยค่ะ ส่งสัญญาณมือขอตรวจค้นแต่ขับซิ่งหนีเสียหลักพลิกคว่ำนะคะ พบไม้พยุง 20 ท่อนต่อเหลี่ยมค่ะ พร้อมจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 คนและรถเคลียร์เส้นทางอีก 1 คันค่ะ
เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 4 กันยายน พลตำรวจโทประชาพนสัน สารวัตรสอบสวน สภ.น้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ออกตรวจสอบขบวนการลักลอบขนไม้พยุงในพื้นที่ เมื่อกำลังเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงบริเวณบ้าน พบรถกระบะ2คันขับมาด้วยความเร็วสูง เจ้าหน้าที่จึงได้ส่งสัญญาณมือเพื่อตรวจค้น แต่รถทั้งคันไม่ยอมจอด จากนั้นได้ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถ ไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดไปถึงบริเวณถนนสายน้ำยืนเดชอุดม กิโลเมตรที่ 10 บ้านบุเปือย ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน ทำให้รถกระบะที่ขนไม้พยุงยี่ห้อฟอร์ดสีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร 9091 ศรีสะเกษเสียหลักชนราวสะพานพลิกคว่ำมีผู้ติดอยู่ในรถ2คน เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้ทราบชื่อว่านายวิชิตแสงเขียวหรือลุย อายุ 23 ปี อยู่บ้านเลขที่ 78 หมู่ 10 ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คนขับรถยนต์ และนายอาทิตย์วิริยพันธ์หรือหน่อง อายุ 22 ปี อยู่บ้านเลขที่ 184 หมู่ 10 ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คนนั่ง โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าว พบไม้พยุง 20 ท่อนต่อเหลี่ยมอยู่ภายในรถ และเจ้าหน้าที่ได้วิทยุสกัดรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวน 6131 อุบลราชธานี มีนายอาทิตย์หรือตั้มราชวันดีอายุ 26 ปี อยู่บ้านเลขที่ 66 หมู่ 10 ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นคนขับรถเคลียร์เส้นทางที่ขับหนีเจ้าหน้าที่แต่สามารถจับกุมตัวได้ค่ะ
นายอำเภอเขมราฐค่ะ พร้อมด้วยปศุสัตว์จังหวัดตำรวจสถานีตำรวจภูธรม่วงเฒ่านำชาวบ้านฝังซากควายบารมีนะคะ ลูกควายที่เกิดจากแม่ที่ถูกเผาทั้งเป็นได้ตายลงแล้วค่ะ โดยเจ้าของคือนายทองใสแสงสว่างนำซากควายมาประกอบพิธีฝัง ด้านคดียังไม่คืบหน้าในการติดตามหาคนเผาค่ะ
เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 5 กันยายน นายสมชัยคล้ายทับทิม นายอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยปศุสัตว์จังหวัด ตำรวจสภ.ม่วงเฒ่า และชาวบ้านโคกสว่าง ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ได้ประกอบพิธีฝังซากควายบารมี ลูกควายที่เกิดจากแม่ที่ถูกเผาทั้งเป็นได้ตายลงโดยเจ้าของคือนายทองใสแสงสว่างอายุ 64 ปี ราษฎรบ้านเลขที่ 83 หมู่ 15 บ้านโนนสว่าง ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ได้นำซากไปฝังที่บริเวณกระท่อมนาของตัวเอง โดยก่อนฝังได้มีการทำพิธีทางศาสนา นิมนต์พระสงฆ์10 รูป สวดมาติกาบังสกุล ช่วงเช้าก็ได้มีการทำบุญตักบาตรนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีมอบเงินจำนวน 10,000 บาทเป็นค่าจัดงานฝังซากศพของเจ้าบารมี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าควายสองแม่ลูกได้รับพระราชทานตั้งชื่อโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและทรงตั้งชื่อควายแม่ว่าเสริมบุญที่เกิดจากแม่ควายที่ถูกไฟไหม้ บารมีควายน้อยเพศเมียหลังคลอดได้ 5 วันได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังจากทีมสัตวแพทย์โรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เดินทางมารับไปรักษาและดูแลเฝ้าอาการตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง เนื่องจากควายมีอาการหอบอ่อนเพลีย สาเหตุที่ล้มป่วยเนื่องจากคลอดก่อนกำหนดทำให้การพัฒนาทางด้านร่างกายไม่สมบูรณ์ ประกอบกับแม่ควายมีร่างกายที่อ่อนแอทำให้ลูกควายไม่ได้รับน้ำนมเหลือง ซึ่งจะเป็นภูมิคุ้มกันร่างกายได้เพียงพอ เนื่องจากคลอดก่อนกำหนด น้ำนมของแม่ควายไม่เพียงพอ ด้านพลตำรวจโทฉัตรพัฒน์แก้วจันดี สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรม่วงเฒ่า อำเภอเขมราฐกล่าวว่า ได้มอบเงินจำนวนหนึ่ง เป็นการสมทบในการร่วมทำบุญ ส่วนความคืบหน้าของคดีนั้น ได้จัดส่งชุดสืบสวนออกหาข่าวเบาะแส และหาพยานหลักฐานในวันเกิดเหตุ ที่มีการเผากระท่อมนาแล้ว ไฟได้ลามไหม้ควายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
มาดูกันที่การจัดกิจกรรมติวเข้มโครงการหนึ่งใจติวให้น้องนะคะ โอสถสภา To University 2013 ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ของมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับบริษัทโอสถสภาจำกัดนะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่อาคารศูนย์กีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ โดยมีนักเรียนในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมโครงการตลอดทั้ง 2 วันจำนวนกว่า 20,000 คนค่ะ
ที่อาคารศูนย์กีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายธนาชัยประสิทธิ์ผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหนึ่งใจติวให้น้องโอสถสภา Road to University 2013 โดยมีนางนภาสกุลตนาครองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวรายงาน และวัตถุประสงค์ในการจัดงานว่า เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนในระดับมัธยมศึกษา ในการสอบเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย เป็นการหยิบยื่นโอกาสและร่วมสานฝันให้เยาวชน ในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน อันเป็นเป้าหมายและวัตถุประสงค์หลักของการจัดกิจกรรมติวเข้มในทุกครั้งที่ผ่านมาโดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเห็นถึงประโยชน์และเป้าหมายหลักของโครงการ จึงมีพระดำริให้มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับบริษัทโอสถสภาจำกัด จัดกิจกรรมติวเข้มขึ้นอีกครั้ง ภายใต้ชื่อโครงการหนึ่งใจติวให้น้องโอสถสภา Road to University 2013 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายน 2556 ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและทรงโปรดให้นายธนาชัยประสิทธิ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมโครงการ โดยมีติวเตอร์ชื่อดังมาให้ความรู้แก่นักเรียนคือ วิชาคณิตศาสตร์จากอาจารย์เจีย วิชาภาษาอังกฤษจากคุณครูพี่แนน วิชาภาษาไทยจากคุณครูลิลลี่ วิชาเคมีจากอาจารย์ป๊อป วิชาชีววิทยา พี่หมอเมธและวิชาสังคมศึกษาจากอาจารย์ชัย ซึ่งเด็กๆต่างตื่นเต้นและดีใจที่ได้มีโอกาสได้รับความรู้และเคล็ดลับในการเรียนจากติวเตอร์ชื่อดัง นับว่าสู่ความสำเร็จในปีที่ 5 กับโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนไทย ที่จะได้สานฝันเตรียมความพร้อมเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยต่อไป
ศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 10 จัดพิธีประทานทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติก และเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 188 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 940,000 บาทค่ะ
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 5 กันยายน 2556 ที่หอประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 10 อุบลราชธานี มีการจัดพิธีประทานทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มจังหวัดอุบลราชธานี ในโอกาสนี้นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รับราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีประทานทุนการศึกษาสืบเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนการศึกษาให้เด็กพิการ ซึ่งมีฐานะยากจนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 เป็นต้นมา สำหรับในปีการศึกษา 2556 ได้ประทานทุนการศึกษาเด็กออทิสติกและเด็กพิการ ในมูลนิธิคุณพุ่มจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 188 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 940,000 บาท นางสาวบุษยาดาทวี ตัวแทนผู้ปกครองเด็กออทิสติกและเด็กพิการที่เข้ารับประทานทุนการศึกษาในครั้งนี้กล่าวว่า ผู้รับประทานทุนมูลนิธิคุณพุ่มซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทรงเห็นความจำเป็นของความต้องการพิเศษทางการศึกษาที่มีต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการซึ่งต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ให้สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมอย่างมีความสุข การพัฒนาศักยภาพผู้พิการแต่ละครั้ง มีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนปกติหลายเท่า ซึ่งทำให้ผู้ปกครองมีภาระเพิ่มขึ้น การได้รับประทานทุนการศึกษาครั้งนี้ ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้เป็นอย่างมาก พร้อมสัญญาว่าจะนำทุนการศึกษาที่ได้รับไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าสูงสุด เพื่อให้ผู้พิการได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนตามพระประสงค์ของทูลกระหม่อม และวัตถุประสงค์ของมูลนิธิต่อไป
สุดท้ายนี้ค่ะ เราไปดูกันที่แถลงผลการระดมกวาดล้างขบวนการลักลอบขนไม้พยุงของสถานีตำรวจภูธรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้ของกลางไม้พยุงรวม 65 ท่อนต่อเหลี่ยม พร้อมจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 คนและรถยนต์ 2 คันค่ะ เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2556 พันตำรวจเอกภาสกรสุบรรณ ณ อยุธยา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรน้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี แถลงผลการกวาดล้างจับกุมขบวนการลักลอบตัดไม้พยูง โดยพันตำรวจโทประชาพนสัน สารวัตรสืบสวน นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนออกตรวจสอบขบวนการลักลอบขนไม้พยูงในพื้นที่ เมื่อกำลังเจ้าหน้าที่เดินมาถึง พบรถกระบะ2คันขับมาด้วยความเร็วสูง เจ้าหน้าที่จึงได้ส่งสัญญาณมือ เพื่อขอเข้าตรวจค้นแต่รถทุกคันไม่ยอมจอด จากนั้นได้ขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด ไปถึงบริเวณถนนสายน้ำยืนเดชอุดม กิโลเมตรที่ 10 บ้านบุเปือย ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ทำให้รถกระบะที่ขนไม้พยูงยี่ห้อฟอร์ดสีบรอนเงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร 9091 จังหวัดศรีสะเกษเสียหลักชนราวสะพานพลิกคว่ำ มีผู้ติดอยู่ในรถ2คัน เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้ ทราบชื่อนายวิชิตแสงเขียวอายุ 23 ปี คนขับรถยนต์ และนายอาทิตย์วิริยพันธ์อายุ 22 ปี คนนั่งมาด้วย โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ จากการตรวจสอบรถคันดังกล่าว พบไม้พยุง 20 ท่อนต่อเหลี่ยมอยู่ภายในรถ และเจ้าหน้าที่ได้ไล่สกัดจับรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีบรอนเงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวน 6131 อุบลราชธานี มีนายอาทิตย์ราชวันดีอายุ 26 ปี ซึ่งเป็นคนขับรถเคลียร์เส้นทางที่ขับหลบหนีและอีกคดีพันตำรวจโทภัทรพลโพธิอะ รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรน้ำยืน ได้ตรวจยึดไม้พยุงที่ถูกลักลอบนำมาซุกซ่อนในบริเวณไร่มันสำปะหลัง ด้านทิศตะวันออกและตะวันตก บ้านแค่ดอน ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี รวม 45 ท่อนต่อเหลี่ยม รวม 2 คดี เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดไม้พยุงได้รวม 65 ท่อนต่อเหลี่ยม จับกุมผู้ต้องหาได้ 3 คน พร้อมรถยนต์ของกลางจำนวน 2 คัน ด้านพันตำรวจเอกภาสกรสุบรรณ ณ อยุธยา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ขณะนี้ราคาไม้พยุงราคาพุ่งสูงมาก ถึงราคาลูกบาศก์เมตรละ 300,000 บาท การลักลอบตัดไม้พยุงนั้นจะทำเป็นขบวนการ หากสถานการณ์การลักลอบตัดไม้พยุงอย่างรุนแรงเช่นนี้ไปอีกเรื่อยๆ คาดว่าอีกไม่เกิน 2 ปีไม้พยุงจะหมดป่าอย่างแน่นอน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารและรายการต่างๆได้ทาง วีเคเบิลทีวีบนของเรานะคะ วันนี้ดิฉันและทางทีมข่าวทีวีบนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ CTH Broadband TV ครบทุกความบันเทิงกว่า 140 ช่อง และช่อง HD ถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี 1 ปีถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว CTH Broadband TV พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า 140 ช่อง และช่อง HD มากถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH, we share.